ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เรื่องราวดีๆของแพนเค้กและช่องเจ็ดยังรักเสมอแพนเค้กโผล่ร่วมยินดีวันเกิดช่องเจ็ดแม้จะหมดสัญญากับวิกหมอชิตไปนานหลายปีแล้วแต่นางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจก็ยังรักและผูกพันกับบ้านหลังแรกที่จัดสายสะดือแจ้งเกิดให้เสมอล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีของช่องเจ็ดสีสาวแพนเค้กก็ไปร่วมแสดงความยินดีและ เอช บี ดี ช่องพร้อมกับถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารและพนักงานช่องเจ็ดด้วยถือเป็นมิตรภาพและเรื่องราวดีๆที่น่าชื่นชมจริง